เด็กบ้านแตกคือเด็กที่มีปัญหาจริงเหรอ เนี่ย เด็กอ้วนคนนี้คือพี่แชมป์ด้วยเหตุผลบางประการทำให้แม่ตาและพ่อของพี่แชมป์ได้ลดสถานะเหลือแค่คำว่าเพื่อนมามากกว่า สิบห้า ปีแล้ว สถานะครอบครัวไม่สมบูรณ์ไม่ได้หมายความว่าสถานะความสุขของลูกจะหายไป แม่ตาก็เลี้ยงพี่แชมป์มาด้วยความใกล้ชิด ให้ความรักความอบอุ่น ทุ่มเท เต็มที่สุดความสามารถที่แม่คนหนึ่งจะทำได้ แม่ตาจะสอนพี่แชมป์เสมอให้มีสติกับทุกลมหายใจกับทุกการกระทำของตัวเองในชีวิต เนี่ยการ์ดแวนการ์ดของเล่นวัยเด็กยอดฮิตของพี่แชมป์ติดมากพี่แชมป์ก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่แม่ตาอนุญาตให้ทั้งเล่นเกม ทั้งเล่นการ์ด แล้วก็ทั้งเล่นกับเพื่อนรวมถึงเรียน แต่ทุกอย่างต้องจัดสรรเวลาให้ลงตัว แล้วแม่ก็พร้อมจะเป็น safe zone ของลูก อยู่ห่างๆอย่างห่วงใย และถ้าลูกเจอปัญหาอะไร ลูกจะรู้ว่าแม่รออยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้เสมอ แม่ตากับพี่แชมป์จะสนิทกันมาก คุยกันได้ทุกเรื่อง มีลูกเป็นเพื่อนหรือมีเพื่อนเป็นลูกกันแน่นะ พี่แชมป์มาเป็นเด็กธรรมะธรรมโมตั้งแต่เด็ก ชอบทำบุญใส่บาตร สวดมนต์นั่งสมาธิ เคยบวชเณรสองครั้ง แล้วก็ปัจจุบันบวชพระเรียบร้อยแล้ว แม่ตาก็ชื่นใจที่สุดได้เห็นผ้าเหลืองของลูกอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะทุกคน พี่แชมป์จบม หก ลูกบดินทร์ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และสอบติดลำดับที่หนึ่ง คณะนิติศาสตร์ มธรรมศาสตร์ นอกจากเรียนแล้วพี่แชมป์ก็ช่วยแม่ตาทำงานออนไลน์ด้วย ลูกไม่ต้องเก่งกว่าใคร แต่แม่ก็รักและภูมิใจในตัวลูกที่สุด มาถึงตรงนี้แม่ตาก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคน วันนี้เป็นวันแห่งความรัก แม่ตาก็ยังเชื่อมั่นว่าความรักสวยงามเสมอ ถึงแม้จะไม่มีเงินทองมากมาย แต่แม่ตาก็มั่นใจว่าความรักจะนำพาลูกให้เติบโตไปบนเส้นทางที่ดี สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน ใครที่มีแฟนแล้ว บอกรักแฟนแล้วอย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ส่วนแม่ตากับพี่แชมป์โสดสนิท แล้วคุณล่ะ อยู่ทีมไหนโสดหรือไม่โสด